นางเอกดังขอบคุณพี่ถาถึงเวลา say goodbye จี เอ็ม ที ตั้งแต่ได้เข้ามาโลดแล่นในเส้นทางบันเทิงนางเอกมุกวรณิต ก็อยู่กับ GMMTV มาตลอดสิบกว่าปี และแล้วถึงเวลาที่ต้องโบยบินออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ แต่บ้านหลังนี้ก็ยังรักและคิดถึงไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดมุกวรณิตมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า รู้สึกขอบคุณทุกๆวันทุกๆนาทีที่อยู่กับบริษัท GMMTV บริษัทที่ดีที่สุดโดดๆของมุกเสมอมาที่ที่เป็นที่ทำงานเป็นครอบครัวเป็นศูนย์รวมจิตใจของเด็กๆและเป็นส่วนหนึ่งใหญ่ๆที่ทำให้มุกเป็นมุกในวันนี้ทั้งนิสัยใจคอและหน้าที่การงานขอบคุณที่ให้ความอบอุ่นเสมอมาค่ะขอบคุณพี่ถาที่เป็นเจ้านายและพี่ที่ดีที่สุดมาโดยตลอดขอบคุณที่ให้โอกาสดีๆกับมุกเสมอมาค่ะความรัก และเคารพที่มีให้พูดหรือพิมพ์กี่หน้ากระดาษก็ไม่สามารถอธิบายสิ่งที่มุกรู้สึกได้ทั้งหมดมุกรักพี่ถาและ GMMTV มากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านใน GMMTV ที่คอยอบรมสั่งสอนให้คำปรึกษาอย่างอบอุ่นตลอดเวลาที่ผ่านมามอบความรักความเอ็นดูที่สัมผัสได้ให้โอกาสเสมอ และทีมงานทุกคนที่เป็นกันเองเก่งน่ารักคล่องแคล่วทำให้ทุกงานของเราราบรื่นเสมอ ขอบคุณมัมส้มผู้จัดการของมุกตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่เราทำงานกันมาได้อย่างเข้าใจกันราบรื่นนนนนนล้านเปอร์เซ็นต์มาตลอดมันช่างเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อค่ะขอบคุณศิลปินรุ่นพี่รุ่นเพื่อนรุ่นรุ่นใน GMMTV ที่น่ารักต่อกันเสมอมาหาหลายๆคนก็ผูกพันมากกกกจริงๆหมดสัญญากับบริษัทแล้วมุกมาโฟกัสเรื่องงานธุรกิจมากขึ้นค่ะแต่มุกยังไม่ออกจากวงการนะคะยังทำงานในวงการอยู่เพลง ก็ยังทำค่ะมุกขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะทั้งที่ติดตามมานาน และเพิ่งติดตามมุกซาบซึ้งใจมากๆมุกยังมีผลงานให้ดูเรื่อยๆค่ะไม่ต้องห่วงทำเป็นเก่งจริงๆก็พิมพ์ไปร้องให้ไปแงงแงง